สวัสดีครับเกษตรสาระดีๆมีให้ที่เรนคอทตอนครับวันนี้น้องหนุ่ยมาอยู่ในสวนทุเรียนนะครับที่ จังหวัดตราดนะครับที่อ่าวใหญ่นะครับ สวนที่เราอยู่ตรงนี้นะครับทำสารไปเมื่อวันที่สิบเก้าสิงหาคม นะครับวันนี้วันที่สิบสามกันยายนนะครับรวมแล้วอยู่ที่ยี่สิบสี่วันนะครับหลังจากการทำสารนะครับในระบบ ดี พี ดี เอ็ม ของบริษัทเรนคอทตอนนะครับเราจะมีการสะสมอาหารอยู่ สองถึงสาม ครั้ง นะครับแล้วแต่สภาพต้นนะครับตัวที่เราใช้ ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้สะสมอาหารตัวที่หนึ่งนะครับก็คือตัว Ferti Easy นะครับตัวที่สองก็คือ Factifolia นะครับแล้วมันจะมีพิเศษอย่างหนึ่งก็คือตัว Activa Plus ใช้ในกรณีที่ว่าฟ้าปิดแบบนี้ นะครับไม่มีแสง นะครับเป็นธาตุอาหารรวมที่สามารถเอามาใช้ได้เลยก็คือเรา สะสมอาหารให้เขาพร้อมที่จะออกดอกนะครับ อย่างที่เห็นมันจะมีการถ่ายเทใบแก่ออกมาละนะครับเพื่อรีดอาหารเข้าใต้ท้องกิ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับหลังจากสะสมอาหารไปแล้ว นะครับ เห็นไหมครับใต้ท้องกิ่งเขาจะมีลาย อ่านี่คืออาหารเต็ม นะครับมีการสะสมอาหารละ นะครับอาหารเต็มใต้ท้องกิ่งละพร้อมที่จะออกดอกนะครับ พรุ่งนี้เราจะมีการสอยแขนงออก อ่านะครับส่วนปุ๋ยทางดิน นะครับ ทางบริษัทเรนคอทตอนเราก็จะมีสูตรสิบ ยี่สิบ ยี่สิบ นะครับแล้วก็กรณีพิเศษอีก ใน กรณีที่ว่าฝนตกฟ้าปิด เราต้องใช้แม่ปุ๋ยพิเศษนะครับนั่นก็คือแปดสิบหก ยี่สิบสี่ นะครับกินเร็วนะครับ กินภายในหนึ่งวัน หลังจากที่เราหว่านเลย แล้วผมจะพาไปดูต้น ที่เขาเลือกทำก่อนวันที่สิบห้า นะครับวันที่สิบห้าก็รวมวันนี้ก็ได้อยู่ที่ประมาณยี่สิบหกวัน นะครับหลังจากที่เราสะสมอาหารไปชุดที่ผมแนะนำไปแล้วนะครับจะมีชุดชักนำดอก อ่าหรือภาษาทั่วไปเขาเรียกว่าเปิดตาดอกนะครับแต่ที่ชาวสวนเขาเรียกก็คือชักนำดอกตัวที่หนึ่งก็จะมีตัวซีเนแจ็ค นะครับแล้วก็ตัวที่สองก็คือตัวฟักติโฟเลีย นะครับและอีกตัวหนึ่งถ้ากรณีพิเศษแบบนี้อีกนะครับฟ้าปิดเราจะมีเฟอร์ติบูทเข้ามาช่วยนะครับเพื่อ อควบคุม นะครับไม่ให้ เขาเรียกว่าดอกมันแหลมดอกกลายเป็นแขนงใบเดี๋ยวมาดูกันครับ อ่า นี่นะครับ ได้ยี่สิบหกวันแล้ว นะครับ เรายังคุมอยู่ อย่างนี้ถือว่าไม่หลุดนะครับ ถ้ามีฟ้าเปิดให้สัก สองสาม วันเขาก็จะกลายเป็นดอก ครับ ดูเป็นกลุ่มก้อน ครับ อันนี้ได้ยี่สิบหกวัน นะครับ ชักนำดอกไปหนึ่งครั้ง นะครับ อย่างที่เห็น โอเค เดี๋ยวเราจะมาตามกันเรื่อยๆนะครับ ว่าเราทำ ทุเรียน นอกฤดู นะครับ หรือว่าก่อนฤดูนะครับ โดยการบังคับโดยการทำสารในช่วงฤดูฝนแบบนี้ นะครับ ถือว่า ค่อนข้างจะยากนะครับ มันต้องมีการจัดการเป็นระบบ เราเลยเอาระบบ ดี พี เอ็ม ของบริษัทเรนคอทตอนเข้ามาใช้ในส่วนนี้ นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เรามาดูการพัฒนาการของสวนนี้กัน สวัสดีครับ